บุคคลวันนี้กับ คุณเทพโพงามผู้ที่ไม่นิยมถุงเท้าและเข็มขัดตลอดชีวิต <laughs> ไม่แคร์เลยนะฮะแต่คนหนึ่งที่คิดว่าคงจะต้องทำงานร่วมกันด้วยตลอดเวลาแล้วก็ทำงานร่วมกันมานานแล้วคือคุณหม่ำจ๊กมก
อ๋อคุณหม่ำฮะ
คุณหม่ำซึ่งก็เป็นลูกน้อง
ใช่ ก็มาอยู่ด้วยกันนี่แหละฮะเล่นด้วยกันนี่แหละครับ
ได้มากี่ปีแล้วฮะ
ก็คุณหม่ำนี่อยู่ประมาณ3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่าแล้ว
ครับ
ถามจริงอะตอนนี้คุณหม่ำซึ่งกำลังไปลดโลดเนี่ยนะฮะ มีคนต้องสงสัยว่าบอกว่าแล้ว ลูกน้องชักจะดังเกินหน้าลูกพี่แล้วเนี่ย
ครับมัน
รู้สึกยังไงฮะ
ไม่รู้สึกไงเราแค่ว่าโอเคเราก็ดีใจด้วยนะฮะ เด็กเขาสามารถทำของเขาได้มาถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะไอ้อย่างนี้มันขึ้นอยู่กับตัวเขาเองนะฮะเราไม่มีใครที่จะมาดันได้เลยฮะ คือการเล่นตลกนี่ ไม่มีใครมาสอนได้ไม่มีใครบอกได้
ครับ
นอกจากขึ้นอยู่กับตัวของเขาเองที่จะแสดงออก
เป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆเป็นความจริงแบบว่าเล่นตลกนี่ต้องเก่งภาษาไทย
มาเองเป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆฮะ ภาษาไทยเหรอฮะ
ภาษาไทยคือหมายความว่าเรื่องภาษาเราจะต้องดีเรื่อง
อ๋อ
การใช้ภาษา
มันก็ไม่จำเป็นอีกแล้วฮะมันแล้วแต่
แล้วแต่ด้วย
มันแล้วแต่ฮะใช้ได้ทั้งนั้นน่ะแล้วแต่ว่าคนที่จะเอาออกมาปล่อยออกมาเนี่ยหรือพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยฮะจะเอาให้มันเข้ากับบรรยากาศไหมมันสอดคล้องกันไหมอะไรลักษณะแค่นี้เองฮะ
เอาละครับเราจะดูยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฮะเราต้องตัดสินด้วยตัวเองดูซิว่าที่ผมพูดถูกว่าจะต้องเก่งภาษาไทยแต่นี่ก็คือศิลปะจริงๆแบบไทยๆของเราเลย ตอนนี้ปรากฏว่ามีทั้งทีมมาใช่ไหม
มาฮะมาทั้งทีมเลยฮะ
มาทั้งทีมไหนๆมาแล้วนะฮะดึกๆอย่างนี้เล่นดูตลกคลายเครียดสักหน่อยก็คิดว่าน่าจะดีขอเชิญเลยครับพบกับคณะตลกเทพโพงามครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่นักดนตรี
นี่พอแล้วเวลายิ่งน้อยอยู่
พอแล้วพอแล้วไปพักผ่อนได้
เจอนะเจอนะเจอนะ
แม่นานเหลือเกินแล้วที่เราไม่ค่อยไปทำมาหากินที่ห้องช่อง7นี่เท่าไหร่เลย
ครับเพราะว่าช่วงหลังนี่พวกเราก็ไม่ค่อยได้มากันเท่าที่ควร
ใช่ อือฮึ
ก็ไปไหนแล้วฮะคุณหม่ำ
เขาไม่จ้างไง
อ๋อเหตุผลแค่นี้เองใช่ไหมฮะ
เขาจ้างฮะแต่ว่าพี่เทพเขาเป็นเอดส์เขา
ว่าพี่ฉัน
ไม่ใช่เขาระแวงตัวเขาเองว่าเป็นเอดส์ใช่ไหมครับพี่แฉ่ง
ไม่รู้ฮะไม่ได้ไปเที่ยวกับเขาฮะ
ทีนี้ว่าระแวงนานๆเข้าเนี่ยใช่ไหมเราระแวงว่ากลัวจะเป็นเอดส์เนี่ยผมเลยไม่กล้ามาออกทีวีเดี๋ยวนี้มันระแวงอะไรมากกว่ารู้ไหมไม่ระแวงเอดส์แล้ว
คนดี คุณ
ระแวงอะไรฮะ
ระแวงอะไรฮะ
ระแวงอดแล้วนะฮะ <laughs> จำเป็นจะต้องออก
เอดนี่ผมนี่น่ากลัวกว่าคุณเทพนี่ไม่น่ากลัวฮะ
นะฮะ
ค่ะ
สารอาหารมันผิดกันฮะ
อือฮึ
อ๋อ
ผมทานข้าวต้มเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงนะฮะ
เหรอ
อาจจะเป็นได้คุณเทพนี่ข้าวเหนียวมันแรงต้านทานสูง
อ๋อเหรอฮะ
ครับ ทานข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนที่เป็นคนอีสานอยู่เคยทานฮะ
อ๋อ
ตอนหลังผมก็เคยทานนะแต่พักนี้ผมกินแต่พิซซ่า มันจะไม่เป็นนะ
กามเกินเดี๋ยวนี้ยุบไปเยอะแล้วดูไม่ออกนะว่าคนอีสานหรือว่าคนกรุงเทพดูไม่ออกแล้ว
โอ้นี่ยุบแล้วเหรอครับ
ยุบไปแล้วฮะ
โอ้โหยุบไปนิดเดียวนะฮะ
ครับ
ยุบตรงนี้ฮะแต่มาโป่งตรงนี้ฮะ
คุณอย่ายิ้มเลยคุณยิ้มกระโปรง
แต่ว่าค่อยยังอยู่อีสานอยู่ค่ะ
อ๋ออยู่ครับ
อ๋อนี่คนอีสาน
อ๋อบ่แม่นคนอีสานบ่
ใช่ที่ไหนล่ะพี่เทพคนอีสานเหรอ
ไม่ใช่ฮะ
อยู่แถวใดคะอยู่แถวใด
ผมอยู่ปิ่นเกล้าเนี่ยฮะ
ปิ่นเกล้า
อ้าว นี่ปิ่นเกล้าเหรอ
ปิ่นเกล้า
ผมอยู่ปิ่นเกล้าแล้ว
โอ้ยใกล้ๆกับผมเลยผมก็อยู่สายใต้เนี่ย
นี่หลอกเขาไม่มิดแล้วเราต้องเอานี่เอามายืนตรงกลางนี่แล้วจะได้จะได้ดู balance ไปมั่ง
สี่ทุ่มสแควร์
สแควร์
สี่ทุ่มสแควร์
สี่ทุ่มสแควร์
สีทุ่มสีทุ่มนี่สีทุ่ม four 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 ทุ่มฟักแคว
คุณวิทวัฒน์
คุณวิทวัฒน์
number one
number one
หันหน้าทางโน้นดิคุยกับเขามาคุยกับผมทำไมล่ะ
number one
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมสถานที่เมืองไทยออกโทรทัศน์เป็นอย่างนี้
ดีมาก
ดีไหม
ไม่น่าเชื่อดีมาก
ดีมาก <laughs> เดี๋ยวนี้ชักพูดเก่งแล้วชักโต้ตอบกันได้แล้ว
เราก็ไปได้มาจากวงเล่าฮะ ก็ได้มาง่ายฮะวันละ200เท่านั้นเอง ทุกวันนี้ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะกลับประเทศเขาสักทีก็ไม่รู้
นี่เห็นไหม
พี่น้อยจะคุยก็คุยนะหน้าอกฮะหน้าอกฮะ
เห็นไหมเมืองไทยเข้ามาอบอุ่นดีไหมบ้านคุณไม่ดีเลยดิฉันไปบ้านคุณมา25 วันรู้ไหมน้ำร้อนลวกลาวรู้ไหม เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
น้ำฝรั่งพวก ท่อน้ำมันมีหลายปุ่มมันกดผิด กดผิดน้ำห้อนน้ำเย็นนักอันไหน
คุณอยู่กรุงเทพแล้ว
โอ้อยู่สายใต้ เฮ้ย ไปกดสีชมพูนี่ผมก็นึกว่าถูสบู่เสร็จถูสบู่เสร็จ
ถูสบู่
ถูสบู่เสร็จแล้วจะเปิดน้ำเย็นใช่ไหมล่ะมือสบู่มันคาตาอยู่แล้วก็ไปเปิดสีชมพูมันก็ร้อนก็สะดุ้งจ๊าด
แล้วยังไงรู้ไหมน้อง
สู้ๆเมืองไทยไม่ได้ถึงบ้านแล้วก็โดดน้ำโดดคลองเลย
คลองแสนแสบน่ะก็โดดลงไปสิ
ถามว่ามาไม่ทำอะไรมาหน้าแดงพี่น้อยหน้าหมอนมันลวกเอา
ไม่ใช่หน้าแดงอย่างเดียวฮะ
คือโดนลวกกันเลยแดงทั้งตัว ออกโทรทัศน์นะ
ไม่เป็นไรนะเขา พูดไป
ก็ดีฮะพวกเราก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวกันถึงอเมริกาด้วย
อเมริกานี่ผมใฝ่ฝันนะอยากจะไปนึกว่าเป็นเมืองที่แบบศิวิไลอะไรนะ
ใช่ฮะ
พอเราไปเห็นเข้ามาเต็มหูเต็มตาก็งั้นแหละเบลเล่บ้านคุณกับบ้านผมเนี่ยผมบ้านผมคิดว่าดีกว่า บ้านคุณอันตรายจมูกเนี่ยเดินชนหน่อยเดียวทิ่มตา
จมูกฝรั่งมีอันตราย
อันตรายเดินชนนี่ทิ่มตาเลย บ้านเพื่อนผมนี่เดินชนก็ไม่เป็นไร
คุณนี่ก็ว่าแต่เพื่อนผมเนี่ยแต่คุณไม่เห็นเพื่อนผมมั่งเลย เพื่อนผมก็เหมือนกัน
เสียใจผมหลบอยู่ข้างหลังแล้ว ดีฮะจะเป็นคนไทยคนฝรั่งคนอีสานแล้วก็คนเหมือนกัน
ใช่ฮะ
ไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ว่าคนอีสาน
คนไทย ไม่ใช่ว่าคนไทยจะมี5ขาซะเมื่อไหร่ คนอีสานจะมี3ขาซะเมื่อไหร่แล้วก็มี2ขา2หัว2จมูก
นั่น
อ๋อ
ใช่ไหม
สองหัวไม่ใช่คนแล้วล่ะฮะ สองหัวมันจิ้งจกแล้ว
นี่พูดอะไรก็คิดซะก่อนนะพูดสุ่มสี่สุ่มห้า
นี่นานๆจะมีโอกาสออกทีวีที่พี่เทพทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้างสิ
ทำอะไรฮะ
วันที่13นี่ไง
ไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
เขาจะออกเลยวันที่13หรือเปล่า
ก่อนผมสืบมาแล้ว
ออกก่อนแล้วออกก่อนวันที่13นี่
ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกคนเขารู้กันหมดแล้วใช่ไหมเขาก็รู้ว่าคือวันอะไรวันที่13
ใช่
ก็
เขารู้กันทั้งทั่วประเทศอยู่แล้วล่ะฮะ
ใครที่มีภูมิลำเนาบ้านเดิมรีบกลับไปซะ ไปทำให้เรียบร้อยเพราะเป็นวันสำคัญนี่วันที่13
ใช่
รดน้ำดำหัวนี่วันสงกรานต์นะ
ไม่ใช่มานี่
คนละเรื่องกันแล้วล่ะ
นี่เป็นวันที่13เป็นวันเลือกตั้ง
เดี๋ยวนั่นแหละ13กันยาใช่ไหมล่ะเลือกตั้งอ่ะ13 เมษายนรดน้ำดำหัวนะผู้ใหญ่
จะพูดทำไมล่ะในเมื่อมันยังไม่ถึงน่ะมันปีหน้านู่น
นั่นแหละก็พูดไว้ก่อน
เขาพูด13เนี่ย13กันยานี่ฮะ
13กันยาวันเลือกตั้งเข้าใจไหมพี่
ให้เป็นกลอนอ่ะเป็นกลอนแบบว่าก็เรียกว่าเน้นให้คนไปใช้เสียงมากๆ
13กันยาไปเลือกตั้งกันเถิดพี่
เลือกคนดีเข้าสภา
ทำไมมันทำไมสั้นๆอย่างนั้นนะฮะ
ให้มันมีหางๆออกมามั่งเลยครับผมจะได้ต่อถูกแล้วคุณมาพูดห้วนๆงี้ผมจะต่อยังไงอะฮะ
คุณยังไม่ต้องห่วงแล้วครับคุณมันต่อผมได้ผมต้องต่อมันนะครับ
อ๋อเลย นึกว่าผมต่อมัน
เริ่มใหม่
จะพูดมันนี่ออกทีวี
พูดต่อเขา
หรือไม่ก็ตัวเอง
13กันยาอย่านอนหลับทับสิทธิ์อยู่
อย่าคุดคู้อยู่ในมุ้งเดี๋ยวยุงกัด
มันก็ได้เหมือนกันนะแต่มันขวางหูไงไม่รู้
อันนี้ว่าย้ายดีกว่าฮะเราไปอยู่นู่นกันดีกว่าอย่างนั้นไม่ถึงสักทีแล้วฮะ มานี่มานี่
วิลลีตอน
วิลลีไปตอนตรงนี้ นี่
ไปตอนโน้นไป
ทำไมรีบย้าย
ไม่ใช่
แล้วหน้าเหมือนกันแต่ผมเลยหลง
โทษน่าจะไปอีกสักพักหนึ่งทำไมรีบย้ายยังไม่ถึงฤดูโยกย้ายเลย
13กันยาไปใช้สิทธิ์กันเถิดหนา
เลือกคนดีเข้าสภาเถิดพี่น้อง
นี่
เลือกให้ดีอย่าดูเล่นๆเดี๋ยวจะน้ำตานอง
เดี๋ยวร้องไห้ ออกมา
แง่ ให้รู้หน่อยว่าเป็นยังไงมายังไง
ไม่ไหวไม่ไหว
เป็นอันที่รู้ว่าวันที่ 13 กันยาเนี่ยเราอย่านอนหลับทับสิทธิ์กันก็แล้วกัน
เราต้องไปช่วยกัน
ครับ
ถ้าเราเลือกคนไม่ดีมาเดี๋ยวเอาอีกแล้วต้องไปวิ่งกันแถวลาดดำเนินอีกแล้ว
ไปจ็อกกิ้งนะ
ไปจ็อกกิ้งกันอีกแล้ว
เอาแล้วเราจะไปเลือกแล้วเราจะรู้ยังไงว่าเขาเป็นคนดีจะรู้ได้ไง
คนดีก็คนแบบแขนไม่ขาดขาไม่ขาด เลือกเข้าสภาไปเลยคนอย่างนั้น
ไม่ใช่
แต่แขนขาดถ้าขาขาดเข้าสภาอย่างเงี้ย
คนดีไปตอบเด็กมันอย่างนั้นเดี๋ยวเด็กไม่เข้าใจก็ไปเลือกคนแต่มีมือมีขากันหมด
และยิ่งเด็กลั่นๆอย่างนี้ด้วยนะ
คนดีหมายถึงว่าต้องเลือกคนดีไม่ใช่ว่าดีอย่างเดียวก็เป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์แล้วเป็นคนที่มีมันสมองจะได้พัฒนาประเทศเราได้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขามีมันสมอง
ใช่
ก็เวลาจะไปเลือกก็เห็นสสก็ถือขวานไปสักอันหนึ่ง พอเจอสสก็เบ้เลย เดี๋ยวถ้ามีมันสมองเดี๋ยวจะไหลออกมาแล้วเลือกเลยนะ โอ้โห บ้านมันน้ำประปาถึงไม่เข้าอ่ะ
เข้าใจไหมบิลลี่เข้าใจไหมเขาพูดกันถึงนายกเมืองไทยหรือสสเมืองไทยกันรู้ไหม รู้ใช่ไหมประเทศคุณมีไหม
มี
เนี่ยเดี๋ยววันที่ 13 กันยานี่ผมเลือกแล้วจอร์จบุชคุณเลือกเดือนพฤศจิกา
ใช่
นี่
4 ปีเลือกครั้งหนึ่ง
4 ปีแล้วดีมาก
4 ปีเนี่ยดีๆเดี๋ยวลงต่ออีกถ้าได้อีกก็4 ปีเป็น 8 ปีบ้านคุณเป็นนานๆบ้านผมนี่4 เดือนไปเลย ดีนี่คนนี้4 เดือนนะบิลลี่คนที่แล้วนี่เดือนเดียวไปเลย
ตลกคณะเทพโพงามครับ โอเคครับก็ยามดึกอย่างนี้สนุกสนาน
ครับ
แต่ที่สำคัญ
พูดอย่างนี้ไม่ค่อยสนุกเลย
ไม่ค่อยสนุก
ไม่ก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนสนุกได้รู้แล้วอย่าทำ สักที อะไร
หมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลาแล้วครับและนี่ก็คือเป็นตลกคณะเดียวนะฮะที่มีฝรั่งมาเล่นด้วยนะมีฝรั่งเล่น
ไม่ใช่ตั้งใจมานะมันไปไหนไม่รอด
ได้มาจากวงเล่านะฮะ
วงเล่า
เอาละครับและทั้งหมดนี่ก็คือเทพโพงามและคณะครับขอบคุณครับ